อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำศรีพันดอน มาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้ารักษา
ครับวันนี้มากันที่ ตลาดเมืองทองเจริญศรีนะครับเนาะ เป็นตลาดค้าส่งของจังหวัดอุดรนะครับ สินค้าเกี่ยวกับประเภทอาหาร ผลิตผลการเกษตรนะครับเนาะนี่ผู้ใดอยากได้ของปริมาณ หลายๆ ราคาถูกๆ มานี่เลยครับ มีจำหน่าย เมื่อนี้บ่าวบอยสิมาซื้อไข่เป็ดนะครับเนาะ ครับการจราจรก็ค่อนข้างที่หนาเนียนแน่จักหน่อยครับอังแน่จักหน่อยครับ คนมาจับใจใส่สวยหลายนะครับ ข้าว ไข่เยี่ยวมา อันนี้เป็นไข่เค็มนะครับ เอาไม้เข้ามานี่คือไข่เป็ด ไข่เป็ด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  เรียบร้อยครับยี่สิบเจ็ดแผงร้านนี้เพิ่นขายแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับไข่เป็ด สามพันหนึ่งร้อยห้าบาท ไปกันต่อเลย ต้มครับต้มในไข่มาแล้วก็ต้มครับ เพียบเลย ฟดรัวๆ ไข่ครับไข่
มันกดถ้าจะเอาฟ้าออก
<laughs>
เพราะว่าน้ำเย็นเกิน
เอาครับเสร็จ เรียบร้อยครับไข่ต้มต้มไข่เฮา เตรียมตัวออกเดินทางกัน เป้าหมายแรกของเฮามื้อนี้ครับ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในจักรวาลอย่าเรื่องงานประสบสุขทุกวิญญาณเด้
พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับเนาะ นี่ครับมาทำการ
อ สาธุ
แก้บนตามคำมั่นสัญญาครับผม
โสเด้อ
ไข่ต้ม ไข่เป็ดต้ม สาธุครับ
ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้มีความสุขมีความเจริญนะครับ
ครับสถานที่แรกมานะครับ เดี๋ยวนี้ช่วงมีมีงานพอดีครับ พระธาตุเชิงชุม วรวิหารนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ นี่กำลังมีงานปิดทององค์พระธาตุครับ สวยงามครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สกลนครนะครับเนาะ ไปครับไป สถานที่ต่อไปกันเลย สถานีที่สองประจำวันครับ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมครับ นี่ครับเป็นวัดที่มี รูปปั้นองค์พญานาคใหญ่ ครับผมบรรยากาศดีครับวัดนี้ ครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเนาะ ประดิษฐานหมดครับทั้งยอดเขาครับ ครับทางคุณก็เป็นสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับเนาะ มุกดาหารลาว แม่น้ำที่เห็นเนี่ยคือแม่น้ำโขงครับ อ่ากำลังไปหาองค์พญานาค นี่ครับมีระฆังเรียงไร่หลายเลย องค์พญานาค
ส่วนยายเก่งจังเลย
แปงแปงแปงมีระฆังให้ลั่นพร้อม
เดี๋ยวให้ ทำไมอ่ะ
สวยงามมากครับ
เราประวัติผ้าแดงหน่อยว่าต้อง
สุดยอดเลย
ต้องมาอะไรนะ สวยจังเลยอ่ะ
อืม สวยมาก สวยมาก
เอาผ้าแดงเขียนชื่อไว้ใช่ไหม
สถานที่ที่สองครับ หน้าองค์พญานาค พญานาคองค์ใหญ่ สถานที่สวยงามมากครับ สุดยอดเลย พญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช องค์ใหญ่มากครับ ด้านบนมีพระเจ้าใหญ่ วัดที่สามสถานที่ที่สามครับ พระธาตุเรนูนครครับ นี่ครับมาถึงทุ่มกว่าครับ เมื่อกี้มันปิดไฟแล้วครับวันนี้เห็นเป็นเปิดให้ครับ วัดพระธาตุมีความสวยงามนะครับเนาะพระธาตุสีชมพูครับ เรนูนครครับผม ครับก็เป็นอีก มุมหนึ่งปกติเคยมาแต่ยามเว้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมในยามค่ำคืนครับผม จะประดับประดาไฟสวยงามนะครับ สว่างไสวสวยงามไปอีกแบบครับ ครับระหว่างนี้ก็มีพระ เข้ามาพอดีครับผม สาธุครับ ก็เป็นคณะพระธุดงค์นะครับเนาะ ครับเพิ่นก็มายัง อารามพระธาตุเรนูครับผม
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติอุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะ
แก่แล้วเราก็มาถวายให้พระกับเณรนะครับเนาะ หลวงพี่เพิ่นก็บอกว่าเอาไว้ใส่พาข้าวพอดีเอาไว้ใส่พาข้าวให้เณรมื้ออื่นเช้าว่าซั่นว่า ครับ เป็นบุญเป็นกุศล ต่อไปนะครับเนาะ เอา มื้อนี้เราก็จบ สถานที่ที่สามเราแล้วครับ พระธาตุเรณูอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับผม สวยงามมากครับ สถานที่ที่สี่นะครับ สถานสุดที่สุดท้ายประจำวันครับ ลานพญา ศรีสัตนานาคราช ศรีสัตตนาคราช ครับ สวยงามมากครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ พญาศรีสัตตนาคราช นี่ครับ มาท่วมพิธีเขาเจ้าบวงสรวงองค์พญานาคพอดีนะครับ
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำสีพันดอนมาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้ารักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียน